สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับมาอัปเดตพอร์ตช่องกันหน่อยนะครับจากวันนั้นนะฮะ1เดือนที่แล้วนั้นมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับจากผลงานจากคลิป episode ที่4นะครับจะเห็นว่ายังคงติดลบอยู่นะครับและมีปันผลเพิ่มขึ้นมา10เหรียญนะฮะในส่วนของ Market Gain นั้นยังติดลบนะครับไปดูของพอร์ตปัจจุบันกันเลยครับและนี่คือหน้าตาของพอร์ตช่องณปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นว่าตลาดได้กลับตัวขึ้นมาแล้วพอร์ตผมก็เลยได้อานิสงส์กลายเป็นบวกแล้วนะครับบวกขึ้นมา79เหรียญครับ 2% เท่านั้นเองครับค่อยๆกลับตัวขึ้นมานะครับก็อยากโฟกัสตรงนี้เลยครับปันผลนั้นขึ้นมาเป็น15เหรียญแล้วนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนอกจากผลตอบแทนและปันผลที่เพิ่มเข้ามานะฮะก็มีในส่วนของหุ้น2ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับเราลงมาดูกันด้านล่างนะครับ Growth Stock นี่กลับทำได้ดีกว่า Dividend Stocks นะฮะก็คือหุ้นเติบโตในส่วนของกลุ่มนี้ครับกลับตัวเป็นบวกเรียบร้อยฮะบวกไปถึง120เหรียญนะครับในส่วนของหุ้นปันผลกลุ่มนี้ก็ยังคงติดลบอยู่ครับ41เหรียญเลยไปดู Growth Stock กันก่อนนะครับในส่วนของกลุ่ม Growth Stock นั้นมีเพิ่มเข้ามาใหม่2ตัวนะครับ2ตัวที่ว่าอยู่ในกลุ่มนี้ผลตอบแทนรวมมาถึง120แบ่งเป็นราคาเติบโต117เหรียญนะครับแล้วก็ปันผลได้เข้ามา2เหรียญครับปันผลที่ได้นั้นมาจากหุ้นอย่าง Taiwan Semiconductor ครับ Microsoft UNH Apple ครับแล้วก็ DR Horton ครับจ่ายปันผลเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ Nvidia นะครับเรามาดูรายละเอียดของหุ้นรายตัวกันเลยนะครับหุ้นที่บวกเยอะที่สุด Nvidia ครับผมเพิ่งขึ้นมาถึง 14% เลยนะครับเนื่องจากว่าไตรมาสได้เกินเป้าไปนะฮะแม้ว่ายอดขายรายปียอดสั่งจองจะสู้ในส่วนของปีที่แล้วไม่ได้นะครับยังเติบโตน้อยอยู่แต่ในส่วนของ sector เกมก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาครับและอีกอย่างหนึ่งฮะเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งสัญญาณดีๆนะครับก็คืออเมริกาครับได้ทุ่มเงินที่จะสนับสนุนในส่วนของทุกๆอย่างที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์นะครับกว่า 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับถือว่าเป็นเงินที่มหาศาลมากๆเลยนะฮะคืออะไรที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองนะครับหรือว่าเงินสนับสนุนจากรัฐบาลไบเดนเนี่ยนะฮะจะทุ่มให้อย่างเต็มที่เลยครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะสามารถมองไปในระยะยาวๆได้นะครับใครยังไม่ได้เก็บเซมิคอนดักเตอร์นะฮะผมว่าต้องลองพิจารณาหน่อยนะครับรองลงมาครับก็คือ Tesla นะครับจากเป็นหุ้นที่ติดลบเยอะที่สุดฮะตอนนี้กลายมาเป็นบวกอันดับที่2แล้วครับการ DCA ในช่วงที่คนเขากลัวกันก็เริ่มจะเห็นผลแล้วนะครับไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เป็นอันดับ3แล้วครับจากที่ปู่เขาขายไปนะฮะเราก็คงยังไม่ได้ขายครับพื้นฐานยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะ Apple ครับอันดับที่4นะฮะก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกันครับ Amazon บวกขึ้นมาตามด้วย Microsoft DR Horton นะครับลบไปนิดนึงครับและที่สำคัญครับ2ตัวนี้แหละครับเป็นหุ้นใหม่นะฮะ TMO ครับ Thermo Fisher กับ Louis Vuitton มาแล้วนะครับเอาตัวไหนก่อนดีครับเพื่อนๆเอาหลุยก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ผมเคยรีวิวคร่าวๆไปแล้วนะครับเสียดายแทนเพื่อนๆคนไทยนะครับที่ใช้โบรกเกอร์ไทยนะฮะตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะลงทุนหุ้นหลุยส์วิตตองได้นะครับแต่เพื่อนๆครับโบรกเกอร์มันมีพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะแต่ก่อนนะซื้อเศษหุ้นไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็ซื้อเศษหุ้นกันได้แล้วนะครับก็ ผมอยากให้เพื่อนๆศึกษาหุ้นนี้ไว้ก่อนนะครับดูไปเป็นความรู้ไม่เสียหายวันใดวันหนึ่งนะฮะเรามีโอกาสเราจะสามารถเข้าลงทุนได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับเพราะเรามีความรู้อยู่แล้วและหุ้นหลุยส์วิตตองนั้นเป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจในระยะยาวมากๆครับใครยังไม่ได้ไปดูคลิปที่แนะนำหลุยส์วิตตองคลิปนั้นนะฮะสามารถเข้าไปดูคลิกได้ทางด้านมุมบนขวามือนี้ได้เลยนะครับและนี่เรามาทำความรู้จักหลุยส์วิตตองกันอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนนะฮะหลุยส์วิตตองนะครับมีผู้บริหารนะฮะสูงสุดคือเบอร์นาร์ดอาร์โนครับเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับหลุยส์วิตตองเขาทำอะไรบ้างนะฮะมี Product อะไรอยู่ในพอร์ตบ้างอย่างแรกเลยครับกว่า 50% เป็นในส่วนของแฟชั่นนะครับกระเป๋ารองเท้าหมวกโอ้โหมีทุกอย่างฮะรองลงมาครับก็คือเป็น retailing นะฮะทำร้านขายเองเลยนะครับจัดจำหน่ายต่างๆส่วนที่2ครับเป็นสิ่งที่เบอร์นาร์ดอาร์โนชอบมากเช่นกันนะครับก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับนาฬิกาหรูครับรองลงมาครับเป็นในส่วนของน้ำหอมและเครื่องสำอางและสัดส่วนที่น้อยที่สุดนะครับก็คือทำไวน์ด้วยนะครับมีอยู่ในพอร์ตอันนี้เป็นข้อมูลจากเพจตัวแม่นะครับเพื่อนๆจะเห็นและเข้าใจเลยว่าโอ้โหหลุยส์วิตตองนั้นมีพอร์ตสินค้าที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ละชื่อนั้นเป็นอะไรที่เคยได้ยินมาทั้งหมดเลยนะครับและหลายๆตัวนะครับก็ไม่ได้ทำเองนะฮะหลายๆตัวก็ไปเทคโอเวอร์นะครับเรื่องเงินนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับเพราะว่าเบอร์นาร์ดอาร์โนนั้นคือบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับใครเป็นเจ้าของหุ้นนี้นะฮะก็อุ่นใจได้อย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องเงินนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับระดับรวยที่สุดในโลกครับเรามี backup นะครับผู้บริหารที่รวยที่สุดนะครับตามนี้เลยครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับกับแบรนด์ยี่ห้อต่างๆถ้าเรามาเปรียบเทียบกับคู่แข่งกันบ้างนะครับหลุยส์วิตตองนั้นทิ้งห่างมากขนาดไหนนะครับก็อันนี้จากเพจลงทุนเกิลครับสามารถแจกแจงได้ดีอย่างมากๆเลยครับหลุยส์วิตตองนะครับถือว่าใหญ่กว่าเป็นเท่าตัวเลยครับ Market Cap 15 นะครับ Hermes นะฮะ Market Cap แค่ 6 เองครับและตามมาด้วย Kering นะครับที่ทำ Gucci ฮะอยู่ที่ 2.7 เท่านั้นเองครับอัตรากำไรสุทธิครับอันดับ 1 อันดับ 3 นี่ถือว่าเท่ากันนะครับในปีที่ผ่านมาก็ต้องถือว่า Hermes นั้นทำได้ดีที่สุดนะครับจะเห็นว่าถ้าการกระจายรายได้ตามภูมิภาคนะครับหลุยส์วิตตองนั้นจะแบ่งไม่ห่างกันมากนะครับอันดับที่1นะครับเอเชีย 37% นะครับถ้าเป็นของ Hermes นั้นเอเชียจะปาขึ้นไปกว่าครึ่งเลยนะฮะอันนี้ก็เหมือนว่าเป็นดาบสองคมเช่นกันนะครับถ้าเรากระจายไปส่วนใดเยอะมากๆนะครับถ้าดีก็ดีไปเลยฮะแต่ถ้าประเทศในทวีปนั้นเกิดแย่ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะฮะจะทำให้สัดส่วนรายได้หลักนั้นลดลงไปเยอะเช่นกันนะครับอันนี้ครับก็เป็นบอกว่าบุคคลท่านใดที่รวยที่สุดในแต่ละทวีปฮะป๋านี่จองเลยครับในส่วนของอเมริกานะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นยุโรปแล้วครับก็ต้องหลีกทางให้เบอร์นาร์ดอาร์โนครับเรามาดูการเติบโตของหลุยส์วิตตองกันดีกว่าครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2006 แล้วนะครับตัวเลขนั้นนะฮะแม้ว่าจะมีลดลงไปบ้างนะครับในปีวิกฤตแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่แท่งแรกถึงแท่งปี 2021 นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเติบโตหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นี่คือจะเห็นว่าหลุยส์วิตตองนั้นมีการเข้าเทคโอเวอร์บริษัทใหญ่มากๆเลยนะครับ Bulgari อยู่นี่ครับก็ Christian Dior Tiffany & Co นี่รายล่าสุดนะครับที่โดนเทคโอเวอร์ไปครับส่วนตัวสีนี่ก็แบ่งเป็นตามสัดส่วนของ segment นะครับที่เราเพิ่งรีวิวกันไปครับนาฬิกาอยู่นี่นะฮะส่วนแฟชั่นเครื่องหนังนี่คือใหญ่ที่สุดนะครับยังมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนๆต้องเทียบสีแต่ละอันด้วยนะฮะดูครับเครื่องแฟชั่นหนังนะครับจากตรงนี้นะฮะขึ้นมายาวขนาดนี้เลยครับ2อย่างหลักๆนะครับที่ผมชอบหลุยส์วิตตองนะฮะหุ้นนี้คือ1เลยนะครับวิกฤตรอบนี้นี่เห็นได้ชัดเลยครับว่าเป็นหุ้นที่ต้านวิกฤตได้มากนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตนะครับยังเอาหลุยส์วิตตองไม่อยู่เลยนะครับและก็ถ้ามาดูจากตรงนี้แล้วฮะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นวิกฤต 2008 นะครับวิกฤตโรคระบาดหรือเป็นวิกฤตการเงินก็ตามวิกฤตสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐก็ยังไม่กระทบต่อหลุยส์วิตตองมากนะครับถือว่าเป็นหุ้นที่ต้านวิกฤตได้ดีจริงๆครับมีลดลงไปก็มีฟื้นได้ขึ้นมาได้แรงกว่าด้วยครับและอย่างที่2นะครับอย่างที่เพื่อนๆทราบฮะว่าหลุยส์วิตตองนั้นเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแม้ว่าจะเป็นของฟุ่มเฟือยนะครับแต่เพื่อนๆต้องอย่าลืมว่าคนรวยและรวมถึงมหาเศรษฐีนะครับที่เป็นขั้นที่สุดกว่าคนมีเงินนะฮะอภิมหาเศรษฐีขั้นนั้นนะครับคำว่าฟุ่มเฟือยนั้นไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมของคนเหล่านั้นครับการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องแทบจะปกติเลยฮะแม้ว่าจะมีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับบนโลกนี้แต่ว่าการใช้จ่ายบางครั้งก็เป็นยอดขายที่น่าตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะครับคนที่มีเงินเยอะมากพอนะครับบางทีการตัดสินใจนั้นก็ไม่ได้คิดคำนึงถึงอะไรมากมายนะฮะการรันวงการของเขาก็เป็นเงินระดับที่เยอะมากๆนะครับ1คนใช้อาจจะเท่ากับพันคนใช้ก็ได้ครับของพวกนี้ครับมันเป็นอะไรที่เป็นของที่ต้องเข้าสังคมครับบางครั้งมันก็ยอมกันลำบากแล้วครับหน้าตาทางสังคมต้องมีสินค้าแบรนด์เนมระดับสูงเหล่านี้นะครับมีการอัปเดตสินค้าอยู่มากมายเลยครับทำให้ยอดขายนั้นรันได้เรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการบิ้วตัวออกใหม่นะครับหรือจะเป็นการให้ส่วนลดอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็เป็นสินค้าที่ถึงแม้จะเก่านะครับแต่ก็ยังขายได้ครับบางครั้งบางรุ่นยิ่งเก่าก็ยิ่งได้ราคานะครับเห็นว่ามันวนกันเป็น circle ที่ทำเงินได้ทั้งหมดเลยครับผมมองว่าเป็น Product ที่ยอดเยี่ยมมากๆครับกับสินค้าฟุ่มเฟือยเหล่านี้ฮะและผมยังมองว่าเป็นสินค้าที่โดน disrupt ลำบากนะครับมันเป็นของที่จะต้องจับต้องได้ฮะมีคุณค่าทางจิตใจนะครับและผมไปอ่านบทวิเคราะห์บทหนึ่งครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆฮะคือเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าวิกฤตต่างๆนะครับกระทบคนหมู่มากครับกระทบคนทั้งโลกแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด 100% ครับบางกลุ่มนั้นไม่ได้กระเทือนกระทบอะไรเลยครับและแถมกลับร่ำรวยขึ้นในช่วงยามวิกฤตด้วยซ้ำนะครับมีนะฮะคนเปอร์เซ็นต์เหล่านี้ในโลกเรานี้จะมี2ด้านเสมอครับอันนี้ว่าน่าสนใจแล้วนะครับแต่มันมีไฮไลท์ที่น่าสนใจยิ่งกว่านะฮะคือคนที่ได้รับผลกระทบนะฮะกลุ่มนี้ก็ยังจะซื้อครับเหมือนซื้อเพื่อว่าต้องการเป็นหน้าเป็นตาทางสังคมนะฮะการพยายามซื้อเพื่อโชว์นะครับพยายามซื้อเพื่อเข้าสังคมหรืออะไรต่างๆนะครับนักวิเคราะห์ท่านนี้บอกว่า สัดส่วนตรงนี้นะฮะไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับมีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับผมว่ามันก็จริงนะฮะปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียมันกลืนโลกไปแล้วนะครับก็คนก็อยากมีหน้ามีตานะครับและของตรงนี้แหละฮะเป็นอะไรที่คนมันต้องมีฮะคนมันต้องโชว์นะครับและใครได้ประโยชน์นะครับก็เจ้าของนะฮะหลุยส์วิตตองก็ได้ประโยชน์นะครับและรวมถึงผู้ถือหุ้นอย่างเราๆเนี่ยแหละครับหลุยส์วิตตองนะครับตัวย่อ LVMUY ครับราคาตอนนี้อยู่ที่172เหรียญต่อหุ้นนะครับ1ปีที่ผ่านมาครับอย่างที่บอกฮะแทงวิกฤตได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับบวกขึ้นมาถึง 15% นะครับยังไม่รวมปันผล5ปีที่ผ่านมาครับเติบโตมา 179% 10 ปีที่ผ่านมา 400% และตั้งแต่เข้าตลาดให้ลงทุนได้นะครับถึง 1,000% เลยครับยังไม่รวมปันผลนะฮะปันผลจ่ายอยู่นิดหน่อยนะครับ 1.46% เท่านั้นเองครับ PE ตอนนี้อยู่ที่ 23 ครับเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ที่อเมริกานะครับสามารถลงทุนได้เลยนะครับทุกโบรกเกอร์เลยครับแต่ส่วนของเพื่อนๆคนไทยก็น่าเสียดายแทนนะครับเพราะว่าเขาอยู่นอกตลาดหลักไม่ได้จดทะเบียนกับตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับก็ขอให้โบรกเกอร์ไทยนะครับเอาหลุยส์วิตตองมาให้เพื่อนๆคนไทยได้ลงทุนเร็วๆนะครับก็ศึกษากันไปก่อนครับไม่แน่ฮะวันไหนที่โอกาสมาเพื่อนๆจะได้เข้าลงทุนได้ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับหุ้นใหม่อีกตัวหนึ่งครับก็คือ Thermo Fisher Scientific นะครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับ solution และอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับอุปกรณ์การทำยาอุปกรณ์วิจัยต่างๆหลากหลายเครื่องมือมากๆครับที่ใช้ในห้องวิจัยแลบครับคือผมคิดว่านะฮะในเมื่อผมชอบลงทุนเกี่ยวกับหุ้นยาครับมองว่ามันจะเติบโตไปในอนาคตเป็นปัจจัย4ที่อยู่ยืนยาวกับมนุษย์ไปตลอดเลยนะฮะไม่มีวันจบสิ้นผมก็ต้องมองในส่วนของถ้ามันจะเกิดเป็นยามันก็จะต้องมีส่วนของการทดลองการวิจัยต่างๆนะครับและในส่วนของบริษัทยาต่างๆไม่ว่าจะเป็น Merck AbbVie Eli Lilly นะครับ Amgen อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะไม่ได้ผลิตเครื่องมือในการวิจัยเองนะครับจะต้องมีการไปสั่งเครื่องมือวิจัยอุปกรณ์ต่างๆนะฮะทำการทดลองค้นหา solution service ในการขออนุญาตอะไรพวกนี้ครับจะต้องมีการผ่านตัวแทนหรือผ่านบริษัทใหญ่ระดับโลกนะฮะมี2บริษัทที่ถือว่าเป็นระดับโลกครับ1คือตัวนี้แหละครับ Thermo Fisher ครับที่ถือว่าเป็นหุ้นอันดับ1ครับเป็นผู้นำทางการตลาดอยู่ในกลุ่มนี้ฮะส่วนอันดับ2นะฮะที่ไม่แพ้กันก็คือ Danaher ครับสุดยอดอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะสามารถมีได้ทั้ง2ตัวนี้ได้เลยครับเลือกมาสัก1ตัวได้เลยครับเป็นธุรกิจที่ไม่ต่างกันมากครับดีทั้งคู่ฮะแต่ในส่วนของผมเลือกที่จะลงทุนใน Thermo Fisher นะครับก็เป็นเรื่องของชอบมากกว่านะครับแล้วก็ผลตอบแทนโดยรวมครับแต่ฟันธงครับว่าดีทั้งคู่จริงๆครับยอดขายกระฉูดเช่นกันครับสลับกันไปมาฮะบางปี Thermo ดีกว่าบางปี Danaher ก็ดีกว่านะครับ Thermo Fisher ครับเพื่อนๆทำอยู่ประมาณ4 segment ใหญ่ๆนะครับก็นี่เป็นการเปรียบเทียบอยู่2ปีนะครับปี 2020 นะฮะเป็นสีฟ้าปี 2021 นั้นคือเป็นสีกรมท่าสีน้ำเงินเข้มครับจะเห็นว่ามีการเติบโตขึ้นทั้ง 4 segment หลักเลยครับ segment แรกนั้นก็คือเป็น segment เกี่ยวกับ solution เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่เรียกได้ว่าหลากหลายมากๆนะครับวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตอันนี้ถือว่าเป็น section ใหญ่เลยนะครับใครมีปัญหาใครต้องการอะไรนะครับมาปรึกษากับ Thermo Fisher ได้แล้วครับ Thermo Fisher สามารถจัดให้ได้ครับมี solution ให้เรียบร้อยฮะส่วนที่2ครับเป็นเครื่องมืออุปกรณ์แล้วฮะทางการวิจัยต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือวิเคราะห์โดยตรงนะครับและส่วนที่3ครับก็คือเป็นเครื่องมือวินิจฉัยโรคพิเศษครับอันนี้ขายได้ดีเช่นกันนะครับส่วนสุดท้ายเป็นผลิตภัณฑ์และบริการที่ใช้ในห้องปฏิบัติการนะฮะนี่จะเห็นว่ามีสัดส่วนที่เยอะมากๆเช่นกันครับถ้าผมแปลอะไรผิดพลาดไปนะครับใครที่อยู่ในสายเครื่องมือแพทย์นะฮะใครที่เป็นคุณหมอนางพยาบาลเภสัชนะครับยังไงช่วยแก้ไขให้ผมได้เลยนะครับจะเป็นความรู้ให้ผมและเพื่อนๆได้ดีมากๆเลยนะครับของมันต้องมีนะฮะเราจะมาสาย healthcare แล้วนะครับก็ต้องมีสายที่เป็นในส่วนของพวกเครื่องมือทางห้องแลบพวกอุปกรณ์วิจัยต่างๆนี้ด้วยแหละครับซึ่งถ้ายาเขาดีนะฮะ healthcare ดีตัวนี้ก็จะดีด้วยแหละครับยอดก็จะมหาศาลเช่นกันครับและจะพุ่งขึ้นนะครับล้อกันไปกับพวกหุ้น healthcare นี่แหละครับตลาดหลักของ Thermo Fisher ครับก็จะเหมือนกับหุ้น healthcare หุ้นผลิตยาเหล่านั้นนะครับเพราะว่าอยู่ที่อเมริกาครับและก็มีการเติบโตที่ดีเช่นกันนะครับรองลงมานะครับก็คืออื่นๆกระจายไปทั่วโลกเลยครับและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับตรงนี้ฮะก็คือประเทศจีนนะครับโอ้โหและเป็นสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นตลอดเหมือนกันถ้าเปรียบเทียบช่องนี้นะฮะกับช่องแรกครับนี่แค่ 2017 นะครับใน quarter แรกและนี่คือ 2021 quarter 3นะครับมาดูการเติบโตกันบ้างดีกว่านะครับถ้าเป็นกำไรสุทธิตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2021 ครับโอ้โหเข้าแก๊ปมากๆเลยฮะมีการเติบโตเป็นขั้นบันไดที่ชันมากๆครับอย่างนี้คือโอเคมากๆนะฮะแม้ว่าตอนนี้จะทรงๆนะครับแต่เขาก็มีการพัฒนาทำการตลาดนะครับก็อย่างที่บอกครับถ้ายาเขาดีด้วยนะฮะยามีการค้นคว้าคิดค้นอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ Thermo Fisher จะได้ผลประโยชน์อย่างรุนแรงเลยครับนี่นะฮะโดยเฉพาะช่วงโควิดนี่แหละครับเครื่องมือวิจัยเกี่ยวกับโรคระบาดโควิดนั้นขายดีมากๆครับและอีกหน่อยเราจะมีในส่วนของ mRNA นะฮะรักษามะเร็งรักษาโรคอะไรที่หายากต่างๆก็ไม่พ้นที่จะพึ่ง Thermo Fisher นี่แหละครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับเครื่องมือที่ทันสมัยก็อยู่ที่ Thermo Fisher นี่แหละครับเรามาดูของที่เป็นล่าสุดกันหน่อยนะครับปี 2019 ถึง 2022 เลยนะครับก็เราเช็คกันตัวนี้เลยฮะตัวที่เด่นที่สุดนะครับก็คือ Adjust EPS คือกำไรต่อหุ้นที่ปรับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จาก 2019 ครับเราข้ามมา 2022 เลยครับจาก 12 นะฮะโตเป็นเท่าตัวเลยครับอยู่ที่ 23.24 นะฮะแม้ว่าปี 2022 ยอดจะมีตกลงมาบ้างนะครับกำไรต่อหุ้นจะลดลงนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้ลดลงเยอะนะครับยังไม่ถึงเป็นตัวเลข2หลักครับยังพอรับได้และผมคิดว่าอนาคตต่อไปครับตัวเลขจะเติบโตขึ้นมาเป็นขั้นบันไดต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าในส่วนของตัวยาบริษัทต่างๆเขาก็เติบโตเช่นกันนะครับก็ล้อกันไปครับอย่างที่บอกมาเช็ค free cash flow กันหน่อยครับก็ยังเหลือๆเลยฮะเพื่อนๆลงทุนก็สบายใจได้ครับบริษัทนี้ร่ำรวยอยู่ครับมีการบริหารที่ดีครับการเงินคงคลังยังคงแข็งแกร่งครับปี 2019 4,000 ล้านครับเก็บเข้าคลังตอนนี้ 2022 ก็มีเกือบ 7,000 ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับและล่าสุดเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับก็เพิ่งประกาศขึ้นเงินปันผลไปเกือบ 17% เลยนะครับไม่รวยทำไม่ได้ขนาดนี้นะฮะในช่วงวิกฤตแบบนี้ ROIC ROE เติบโตทั้งนั้นเลยฮะจาก 18 มา 22 ครับ 11 มา 13 นะครับหายห่วงครับผม Thermo Fisher Scientific Inc. นะครับตัวย่อ TMO ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 550 เหรียญต่อหุ้นเลยนะครับไม่ต้องกังวลครับเพื่อนๆเราซื้อเศษหุ้นกันได้นะฮะค่อยๆซื้อกันไปครับสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงครับ PE อยู่ที่ 23 ครับปันผลอยู่ที่ 0.25 นะครับ 1 ปีที่ผ่านมาหุ้นบวกไป 4% 5 ปี 157% นะครับ 10 ปีราคาโตไป 636% แล้วถ้า Max มาทั้งหมดนะฮะโตไป 3,000% เลยนะครับตัวนี้เป็นหุ้นที่สถาบันกองทุนอะไรต่างๆนั้นเข้าเก็บเยอะด้วยนะครับกว่า 80% เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ราคาไม่น่าจะลงไปต่ำมากนะฮะมีพวกสถาบันคอยช้อนอยู่เรื่อยๆเลยครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหุ้นนั้นราคาถึงแพงตลอดนะฮะแต่ก็อย่างว่าครับเต็มไปด้วยความคาดหวังด้วยนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ธุรกิจมองไปอนาคตยาวๆครับถ้ายามันจะไปต่อได้ยามันก็ต้องมีเครื่องมืออย่างที่ผมว่านี่แหละครับถึงจะไปต่อได้เช่นกันครับก็ยังขายได้เรื่อยๆขายได้ตลอดเลยฮะผมยังไม่ค่อยเห็นความเสี่ยงอะไรที่จะมาหยุดยั้ง Thermo Fisher ได้เลยนะครับไอ้ที่ความเสี่ยงนั้นก็คือเป็นพวกวิกฤตการเงินวิกฤตอะไรต่างๆนะฮะแต่ก็เป็นแค่ระยะสั้นนะครับระยะยาวผมก็ว่าโอ้โหมันก็หยุดกันไม่อยู่แล้วครับโลกมันก็ต้อง run ไปเรื่อยๆแล้วครับยาปัจจัย4พวกนี้นะฮะในส่วนของปันผลนะครับถึงแม้จะจ่ายไม่เยอะฮะแต่เราก็ถือว่าเป็นโบนัสนะครับแล้วก็เป็นโบนัสแบบอุ่นใจแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่า payout ratio นะครับแค่ 5.16 เท่านั้นเองครับโอ้โหเหลือๆเลยนะครับเนี่ยละ 5 ปี growth rate ไม่ธรรมดาครับเป็นตัวเลข 2 หลักขึ้นมา 5 ปีติดต่อกันแล้วครับถือว่าเป็นโบนัสนะฮะอย่าไปซีเรียสเรื่องในส่วนของปันผลอะไรมากครับผมได้ให้ไปอยู่ในส่วนของฝั่งเติบโตไปเรียบร้อยแล้วนะครับมองไปได้ในระยะยาวนะครับผมเลยไม่ลังเลฮะที่จะเข้าเก็บเลยนะฮะไม่ดูราคาไม่อะไรแล้วครับลงมาก็ DCA ฮะเท่านั้นจบเลยฮะเก็บระยะยาวอยู่แล้วมาดูกันต่อนะครับถัดลงมาฮะก็คือ Google ครับ UNH แล้วก็ Enphase นะครับเป็นหุ้นที่ลบหนักที่สุดเลยนะครับก็ไม่ได้กังวลอะไรมากครับ Enphase นี่มันก็เหมือนกับ Tesla เหมือน Apple ที่เคยอยู่สุดท้ายอันดับบ๊วยในพอร์ตช่องเดี๋ยวอีกหน่อยก็กลับไปอยู่อันดับ 1 อันดับ 2 นะครับถ้าเรายังคงมีความเชื่อมั่นและ DCA เขาต่อไปเรื่อยๆนะครับถือว่าโชคร้ายนะครับบางทีว่าเจอวิกฤตแล้วก็เจอในส่วนของข่าวร้ายของบริษัทเองด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่า Enphase นั้นก็ เจอเกี่ยวกับการปรับลดเงินสนับสนุนจากรัฐบาลนะฮะแล้วก็ยิ่งข่าวว่าอเมริกานั้นมีหนี้นะครับเพดานหนี้ที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมีมาเลยนะครับแล้วก็จะขอขยายเพดานหนี้อะไรไปอีกก็ทำให้นักลงทุนหุ้น Enphase นั้นเกิดการเทขายอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่ากลัวว่า Enphase นั้นไม่ได้เงินสนับสนุนนั้นจะไปรอดในอนาคตหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมนะฮะมองอยู่ 2 อย่างเลยนะครับ 1 คือ Enphase นั้นเป็นเทรนด์ในโลกอนาคตนะครับยิ่งค่าไฟแพงมากเท่าไหร่นะฮะและทีท่าว่ามันไม่มีจะลงครับค่าไฟมีแต่จะขึ้นนะฮะทั่วโลกยิ่งประเทศไทยก็รู้อยู่แล้วฮะว่าค่าไฟแพงมากๆนะครับพลังงานเหล่านี้นะครับจะเป็นเทรนด์โลกอนาคตนะครับจะไม่ต้องพึ่งพาค่าไฟนะครับแล้วก็จะเป็นพลังงานสะอาดด้วยครับและอย่างที่2ครับตัวบริษัทเองนั้นมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับผมชอบมากเลยฮะบริษัทอะไรที่มีการลงทุนการเก็บเข้าพอร์ตอยู่ตลอดเหมือนเขาว่าไม่หยุดนิ่งและพร้อมที่จะ fight ตลอดนะฮะพร้อมชนกับคู่แข่งแล้วก็พร้อมที่จะแซงคนที่นำอยู่ก่อนแล้วอะไรพวกนี้แหละครับซึ่ง Enphase นั้นพยายามจะหาข่าวร้ายๆแล้วนะฮะช่วงนี้ Enphase มีแต่ข่าวขยายอยู่ไปเรื่อยๆนะฮะล่าสุดนั้นก็ไปออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วนะครับขยาย Micro Inverter ตัวล่าสุดก็คือ IQ8 ไปในรัฐใหม่นะฮะรัฐแมริแลนด์และรวมถึงตัวเลข demand ออกมาเมื่อเดือนมกราคมนะครับโอ้โหยังมีความต้องการอีกสูงมากๆเลยครับผมก็เลยให้หุ้นนี้แหละครับคือวิกฤตระยะสั้นนะครับก็ไม่รู้จะนานแค่ไหนฮะวิกฤตรอบนี้แต่ระยะยาวครับผมต้องรีบทำค่าเฉลี่ย DCA ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าได้เข้าลงทุนในช่วงที่กำลังจะเป็นขาลงนะครับก็เลยยังทำให้หุ้นนั้นติดดอยอยู่ครับแต่ผมนั้นก็ผ่านช่วงที่มองตาปริบๆเหมือนกันนะฮะช่วงที่ขึ้นไปประมาณ300นะครับก็บอกกับตัวเองว่าโอ้โห200ต้นๆนะครับไม่ช้อนนี่ไม่ได้แล้วนะฮะถึงช้อนจะหักยังไงก็ DCA กันต่อไปครับมองไประยะยาวๆนู่นเลยฮะก็ไม่อยากจะมานั่งเสียดายภายหลังนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูครับผมเราไปดูในส่วนของ dividend stocks บ้างดีกว่าครับ หุ้นปันผลนะครับ โอ้โห แดงนะฮะ ยังไม่ฟื้นเลยไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ dividend stock ครับ ราคานั้นลดลงไป 54 เหรียญนะฮะ แต่ปันผลนั้นเป็น 13 เหรียญแล้วนะครับ เป็นหุ้นอะไรบ้างเนาะ IIPR นะครับ จ่ายมาแล้วครับ Broadcom AbbVie Morgan Stanley Target Tro นะครับ JP Morgan UPS ค่อยๆ เรียงคิวจ่ายให้ผมเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวหุ้นรายตัวกันบ้างดีกว่าครับ ยังคงเหนียวแน่นนะฮะ AVGO โอ้โห ยังคงเป็นที่ 1 อยู่นะครับ ใครยังไม่ได้ลง AVGO ก็ตอนนี้ก็มองตาปริบๆหน่อยนะฮะ หุ้นไม่รอกันเลยนะครับMorgan Stanley ครับ ขึ้นมาแล้วนะฮะ จากที่เคยอยู่รองบ๊วยครับ เช่นเดียวกับ Target นี่ก็เคยอยู่อันดับบ๊วยนะครับ เจอการ DCA เข้าไปฮะ ขึ้นมาแล้วครับผมรองลงมาครับ JP Morgan ครับ UPS Merck ครับ และ AbbVie นะครับ ในส่วนของพอร์ตช่องนี่ยังเป็นติดลบอยู่นะฮะ แต่ในพอร์ตหลักนั้นต้องบอกว่าเศร้ามากๆนะฮะ ไม่สามารถที่จะ DCA ได้เลยนะครับ ราคาแข็งจริงๆครับ AbbVie Lowe's นะครับ ลงมาในส่วนของตัวแดงนะฮะ 1%เท่านั้น BlackRock ครับ Home Depot Toll APD นี่ฮะ เป็นตัวที่เล็งอยากช้อนมากนะฮะ APD และที่ลบเยอะที่สุดถึง 19% ก็คือ IIPR นะครับหุ้นอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับกัญชาที่ตอนนี้จ่ายปันผลสูงมากนะครับจริงๆหุ้นนั้นเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมปันผลสูงมากแล้วผมยังซื้อนะครับตอนซื้อนั้นปันผลมันไม่สูงเท่านี้นะฮะเนื่องจากว่าเขาจ่ายปันผลเท่าเดิมนะครับแต่ราคาหุ้นลดลงฮะจะทำให้ปันผลยิวนั้นสูงขึ้นโดยปริยายนะครับจากที่ตอนเข้าลงทุนนะครับยิวนั้นอยู่ประมาณ4กว่าๆถึง5เท่านั้นเองนะฮะตอนนี้ปาเข้าไป 8% เรียบร้อยแล้วครับก็ราคานั้นลดลงมาโหดจริงๆนะฮะก็ที่ราคาลดนะครับเก็บค่าเช่าไม่ได้ฮะลูกค้าชิ่งนะครับก็เลยทำให้กลายเป็นต้นตอของความหวาดกลัวเลยนะครับผมเพิ่งอัปเดตบทความเกี่ยวกับ IIPR นะครับชนะความคาดหวังของไตรมาสได้นะครับในส่วนของกำไรต่อหุ้นและยอดขายเลยครับเกินเป้ามาทั้งนั้นเลยหวังว่าจะเป็นโมเมนตัมเป็นจุดเปลี่ยนของหุ้น IIPR นะฮะให้ผู้ถือหุ้นนั้นมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นนะครับรายละเอียดนั้นอยู่ครบเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทาง Facebook นะครับหรือไม่ก็ทางบทความในช่อง YouTube ฮะผมอัพไว้ทั้ง2ที่เลยนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจครับว่าเพื่อนๆนั้นกำลังลงทุนอะไรอยู่และหุ้นนั้นมีความเสี่ยงมากแค่ไหนนะครับส่วนตัวผมก็ให้ IIPR เนี่ยนะครับเป็นการลงทุนในระยะยาวครับก็ยังมีสัดส่วนที่น้อยอยู่ครับจะไม่ลงเยอะมากจนเกินไปนะฮะจะค่อยๆลงทุนไปครับพร้อมกับดูข่าวสารอัปเดตของตัวเขาไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยนะฮะหุ้นมันจะขึ้นมาแพงหน่อยแต่ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนก็ดีกว่านะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะการรีวิวพอร์ตช่องนะครับเพื่อนๆสามารถเอาหุ้นเหล่านี้นะครับไปวิเคราะห์อีกทีฮะสามารถเป็นไอเดียการลงทุนหุ้นได้เลยนะครับหุ้นหลายตัวทั้งหมดทั้งมวลนี้ฮะผมได้คัดออกมาจากพอร์ตหลักเรียบร้อยครับว่ามีการเติบโตที่ดีนะฮะหลังจากที่มีการเก็บมานานแล้วครับก็ต้องให้เวลากับพอร์ตช่องนิดนึงครับอีกหน่อยเขาจะต้องเติบโตแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเก็บแต่ละตัวนั้นก็เรียกได้ว่าคัดมาแล้วทั้งนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ